หกวันห้าคืนเป็นยังไงนะครับคลิปนี้นานที่สุดแล้วครับตั้งแต่มี YouTube มาเจ็ดโมงเช้าไอ้เคิลกลับมาอาบน้ำนะครับผมตากแดดแบบคอดำปีตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าอยู่บนเขา ถึงตอนเย็นอร่อยมากคอนเฟก เอ้าน่ากินยังเลยอยู่ดีมาบอกกูน่ากินยังเลยบ้าปะเนี่ย
ไม่ใช่ไอติม
อ๋อโอเค เฮ้ยเฮ้ยมีคนใส่เสื้อเดมอนบันเมสพี่
เฮ้ยใช่
พี่พี่พี่
จะร้องไห้อะดีใจมากเลยอะ
มาพี่มามามา ไม่ไม่ กูเหยียบเท้าพี่เขากูประมาณนึงอะ
พี่ผม
เอฟ ซี ตามอะแวะมาร้านกาแฟพี่หนงนะครับไม่รู้ว่าพี่หนงอยู่ไหมโอ้ร้านสวยนะ
ใช่พี่สวย
เนอะ
ใช่
ร้านสวยเลยอะ
อุ้ยอุ้ย ผมไม่ อุ้ยที่อะไร ผมได้ยินเสียงนกอ๋อนกนกเขานกเขานกเขา
สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปที่ใช้เวลาการถ่ายทำนะครับนานที่สุดนะครับคลิปนี้คลิปเดียวเราจะใช้เวลาทั้งหมดห้าวัน เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมอยู่ที่จังหวัดนครนายกนะครับแล้วผมก็ต้องดูนี่ดูมานครนายกผมเอากระเป๋าใหญ่อย่างกับไปยุโรปอะปกติไปฮ่องกงนะนอนสองวันไปญี่ปุ่นเนี่ยนอนสามวันเคยไปอังกฤษนอนแค่สองวันแต่มานครนายกห้าวันไอ้ขึ้นตะกล้องเคยมานอนเยอะขนาดนี้ไหม
ครับ มากสุดสองวันพี่ไม่ใช่
นี่ห้าวันเป็นไงมึงช็อกไหม
ช็อก
สาเหตุที่ต้องมาห้าวันนะครับเพราะว่าผมเนี่ยมาถ่ายหนังวันที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสามซุปตาพาตะลุยก็ตามมาถ่ายที่นี่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบหกวัน ห้าคืนหกวัน
โอ้โห
ก็โอเคก็จะเป็นบล็อกนะครับเพราะว่าไมเคิลเนี่ยมานอนกับผมนะครับก็เดี๋ยวให้มันไปกินข้าวก่อนแต่ว่าผมจะถ่ายเฉพาะตอนที่ผมไม่ถ่ายหนังนะครับเพราะว่าเดี๋ยวถ่ายหนังเนี่ยเขาคงเก็บเป็นความลับผมไปถ่ายที่กองที่กองไม่ได้นะครับก็มาดูนะครับว่าไมเคิลใช้ชีวิตอยู่กับผมนะครับหกวันห้าคืนเป็นยังไงนะครับคลิปนี้นานที่สุดแล้วครับตั้งแต่มี
ครับ
YouTube มาโอเครอดูดูห้องดูดูดูห้องก่อนห้องที่เราจะมาอยู่กันนี่เสื้อตัวเดียวในโลกนะครับอันนี้เป็นเสื้อเขาเรียกว่าเสื้อเสีย
โปรโตไทป์
โปรโตไทป์เหรอ
ใช่พี่
ทำมาทำมาแต่ยังไม่ชอบนะครับก็เลยเอามาตัดแขนเล่นนี่ เอาเอามาตัดแขนเล่นนะครับดูเตรียมอะไรมามั่งก็นี่กระเป๋ารองเท้าแค่รองเท้าแตะ
ครับ ครับ
ถ่ายซุปตาพาตะลุยก็ไม่มีอย่างอื่นนี่นี่ปึ๊บ เสื้อ prototype อีกตัวหนึ่ง แอดนะครับ แอด Happy Boy Shop นะครับแต่ว่าของไม่รู้มีให้ซื้อไหมนะครับตอนนี้นะครับก็ลองสั่งมาได้นะครับ prototype ใช่ป่ะเสื้อเกงยีนเอามาตัวเดียวเพราะว่าถ่ายซุปตาพาตะลุยแต่อาจจะใส่ขาสั้นเพราะแขกรับเชิญเป็นอีนุ่นก็ไม่ก็ไม่ต้องรออะไรนี่แล้วก็กระเป๋าหมดแล้วเตียงเล็กๆแค่นี้เตียงผมไมเคิลก็เท่ากันนะครับจริงๆแล้วเนี่ยปกติเนี่ยผมจะนอนคนเดียวทุกที่จะนอนคนเดียวทุกครั้งไม่ว่าจะไปไหนนะครับแต่ว่าทริปนี้ให้เคิลนอนด้วยเพราะว่าถ้านอนคนเดียวไม่มีใครถ่ายถือกล้องให้ก็เลยถือว่านอนด้วยแล้วก็เป็นตากล้องให้ด้วยนะ
อ๋อพี่ถ่ายตอนนอนด้วยเหรอ
ไอ้เหี้ยกูลงกูหลับตื่นมึงก็ต้องถ่ายอ่ะ
โอเค
ไอ้เหี้ยอยู่กับกูแล้วอ่ะ
อ๋อถ่ายตลอดเลย
ถ่ายตลอดสิเหี้ยห้าวันอ่ะ
โอเค ก็แสดงว่าถ้าผมว่าปุ๊บผมหยิบขึ้นมา
ได้เลยถ้าไม่ใช่กองหนังอะ
ได้เลยโอเค โอเค
ทำอะไรกูก็ได้
ได้พี่
เพราะว่ามากสุดก็ไม่มีอะไรอยู่แล้วแต่ว่าเดี๋ยวจะมีวันพักวันที่ยี่สิบสามที่เราถ่ายซุปตาพาตะลุยยังไม่รู้ว่าพี่หม่ำนอนเดียวกับเราป่ะอยากให้พี่หม่ำทำส้มตำให้กินเหมือนกันโอเครอดูแล้วก็ที่เตรียมมาก็แก้วนี่เดมอนเมสอ่ะลีกัว
อยู่บนรถนะพี่ใช่
อยู่ใต้รถอ่ะอ๋อโอเคงั้นเดี๋ยวคาดก่อนเดี๋ยวให้เคลื่อนไปหยิบลีมาให้ก่อน
โอเค
โอเคแล้วก็ไลฟ์ TikTok ครับผมโอเค
ทำอะไรพี่
ปิดมือนี่ยังไม่มีอะไรทำ
ปกติพี่วิทย์อย่างนี้ทุกวันเลยไหม
หลังๆพยายามจัดเพราะว่าอ้วนง่ายผอมง่ายเป็นคนแบบแป๊บเดียวอ้วนแป๊บเดียวผอมไหมเหมือนเนี่ย ร่างกายไม่ yoyo effect เคลื่อนกลัวคือถ้าแบบฟิตแล้วกินผักสองวันเนี่ยคือลงเลยสามโลแต่ถ้าเกิดแบบคึกกินแดกแป๊บเดียวสามกิโลแม่งขึ้นเลยเป็นคนที่แบบว่า
อืม ขึ้นง่ายขึ้นง่ายลงง่าย
ตามใจปากไม่ได้เหมือนร่างกายมันจำว่าปกติไม่กินของหวานกินแค่แบบกาแฟดำกินอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่กินเค้กแดกไอติมนะโอ้แป๊บเดียวแม่งแบบบวมเลยโอเคไป
ครับ ตอนนี้ครับ
แต่ถ้ามาจากบ้าน ไม่ไหวนะไอ้มานะ
ใช่
ใช่ป่ะถ้ามาจากบ้านมึงก็ออกตีสามครึ่งทุกวัน
ใช่
ใช่ป่ะเอ้ามาแล้ว
สวัสดีครับ
วันนี้ กี่โมงแล้ววะเกือบหกโมงเช้าตื่นตั้งแต่ตีสามกูตื่นตีสามสะดุ้งตื่น
ทำไมพี่ ทำไมอ่ะ
ไม่รู้ก็ตื่นมาแบบ
ไม่ชินใช่ไหมใช่ผมก็ตื่นเหมือนกัน
เออ ตื่นตีสามก็ตื่นตีสี่มั่งตีห้ามั่ง
เหมือนได้ยินจิ้งจกร้องด้วยพี่
ใช่จิ้งจกตุ๊กแก
โหเดี๋ยวพามาดูแม่น้ำน้ำไหลแรงมาก ไปครับวันนี้เพิ่งออกมาจากห้องพักตอนนี้ก็เก้าโมงละเมื่อเช้าไปส่งพี่นิกกี้มาแล้วแล้วตอนนี้กำลังไปหาพี่นิกกี้ต่อเพราะว่าวันนี้เราจะต้อง ทำงานทั้งวัน ถึงประมาณหกโมงเย็นแล้วก็จะต้องเป็นอย่างนี้ไปอีกห้าวัน ไป let's go
เสร็จแล้วนะครับวันแรกนะครับวันนี้เลิกกองเร็วนะครับห้าโมงสี่สิบห้า
ครับ ครับพี่
นะครับโอ้โหสภาพแบบเละแบบ เละเลยผมอะตากแดดตั้งแต่เริ่มถ่ายตั้งแต่เจ็ดโมงเจ็ดโมงเช้าไอ้เคลื่อนกลับมาอาบน้ำนะครับผมตากแดดแบบคอดำปีตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าอยู่บนเขา
เละมาก แปดโมงเจ็ดโมง
ถึงตอนเย็นนี่วันนี้พี่หม่ำกับพี่โหน่งเขานัดเจอกันแถวนี้ด้วยแต่เราเราเราดูก่อนนะเพลียไม่ไหวเหนื่อยแบบเหนื่อยมากครับ
เดี๋ยว
เอฟซี
เดี๋ยวผมลืมกุญแจ
ลืมกุญแจห้องโอ้ เดี๋ยวพาไปดูโรงแรมก่อนนะ
ได้
ไปดูมีอะไรบ้างนี่บรรยากาศโรงแรมนะครับ เดี๋ยวลองเดินไปดูน้ำที่ไก่ไม่น่ามีนะ นี่ เดี๋ยวให้เขาเรียกหมอนวดมาให้นะครับไอ้เครื่องมันเก่งนะมันอยู่แบบสามารถอยู่กับทีมงานผู้หญิงได้ทั้งวันอ๋ออ๋อแกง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 ตอนแรกก็คิดอยู่ว่าจะกลับกรุงเทพแต่ว่าไม่เอาดีกว่าเพราะถ้ากลับกรุงเทพเดี๋ยวพรุ่งนี้ซุปตาพาตะลุยก็จะตามมาถ่ายเพราะถ้ากลับกรุงเทพซุปตาพาตะลุยก็จะตามมาถ่ายเก้าโมงก็ต้องออกหกโมงเช้าเจ็ดโมงเช้าอีกอยู่นี่เราเช่า เอ ที วี ขับได้เงินก็ได้นะเว้ยโอ้โหน้ำแรงว่ะถ้าเราไปนั่งตรงนี้ได้ปะวะ
ตรงไหนพี่ ครับ
เอากันเดี๋ยวไปกินข้าวร้านนู้น
ใช่
แล้วก็เดี๋ยววันนี้ plan ก็คือเดี๋ยวอาบน้ำก่อนนะครับแล้วก็นี่ก็อาบน้ำไปแล้วนะอาบน้ำไปแล้วเพราะว่าทรงผมที่ถ่ายในหนังออกสื่อไม่ได้อาบน้ำไปแล้วแล้วก็หน้าหน้ากูดำขึ้นมาขึ้นตากแดดทั้งวัน
ครับ
เอฟ ซี ทั้งวันแล้วปากอะลิ้นผมนี่พองไปหมดเลยเพราะว่าในเรื่อง
ครับ
character คือต้องสูบแบบสูบมวนอะสูบใบจากสูบอะไรเงี้ยเด็กใต้อะแล้วผมสูบแบบทั้งวันอะร้อนๆแบบสูบแบบมวนชนมวนอะสูบปื๊ดปื๊ดปื๊ด
อืม
cut นี้ไม่ได้สูบใหม่ปื๊ดปื๊ดปื๊ด cut นี้ไม่ได้สูบใหม่ปื๊ดปื๊ดปื๊ดจนลิ้นผมพองอะบางฉากตอนถ่ายด้วยโหปากพองเลยตอนถ่ายเพราะต้องคาบไว้ตลอดเวลาไงร้อนปากมากไม่เป็นไรนะครับเพื่อการแสดงนะครับตั้งใจเรื่องนี้โอเคไปอาบน้ำกันดีกว่า
ครับ ใช่ ครับพี่
อากาศดีเนี่ย
เนาะตรงนี้สวยเลยพี่
นะ บรรยากาศชิลได้แม้มึงติดเมืองจะกลับบ้านไนเคิลบอกแล้วบรรยากาศดีอยู่ด้วยกันก่อนโหอาหารป่าเนี่ยไม่เห็นมีฤาษีเลย
<laughs> หรือว่าลองสั่งผัดฉ่าฤาษีดู
อาหารป่าพี่อยากกินผัดชาฤาษีอะไรเงี้ยมีป่ะ
ไม่มี
อ๋อแกล้งแกล้งพี่แกล้งส่วนใหญ่คนเขากินอะไรครับโอเคคนกินผัดชางั้นผมเอาต้มยำปลาหมึกพี่ <laughs> ทอดมันปลากายอ่อยพี่ขึ้นเราถ่ายพี่พี่กันหน่อย ทอดมันปลากายกลายมันกลายกลายเป็นอะไรพี่เป็นหนูหรือเป็นอะไร
เหนื่อยไหมพี่วันนี้
เหนื่อยแต่ว่าเดี๋ยวนี้เวลาผมทำงานอ่ะผมจะไม่มองว่าวันนี้ผมมาหาตังค์นะไม่ได้ผมคิดว่าผมมาทำงานแล้วผมมาหาตังค์อ่ะผมจะไม่มีความสุขเพราะถ้าเกิดมาทำงานมาหาตังค์อ่ะมันก็แบบไอ้เหี้ยกูต้องทำงานเพื่อตังค์เว้ยอะไรเงี้ยแต่ว่าผมมาคิดงี้ไอ้วันนี้เหนื่อยๆผมจะมองว่าความสุขของผมอะคืออะไรเหมือนวันเนี้ยตอนอยู่บนเขาอ่ะไม่ได้มีความความสุขหรอกแต่ความสุขของผมอ่ะคือตอนเข้าฉากกับพี่หม่ำผมจะมองว่าแบบโอ้โหแบบเราดูเขาไปตั้งแต่เด็กๆอ่ะแต่วันนี้คือแบบเล่นกันแบบเฮียเล่นกันแบบกอดกันเข้า
สนุก
dialogue กันสองคนอะไรเงี้ยผมก็ถือว่าแบบชาตินี้ไม่รู้มีกี่กี่ครั้งนะแล้วพี่หม่ำพอแกเล่นเสร็จอ่ะแกดมยาดมตลอดเวลาเลยเหมือนจะไม่ไหวแล้วอ่ะกูแต่พี่หม่ำอ่ะพี่หม่ำแบบหน้ามืดอ่ะแต่พี่หม่ำก็โอ้ยของไอ้เรื่องสุดท้ายแล้วมั้งกู
ครับ
<laughs> อะไรเงี้ยครับผมก็จะดูความสุขว่าความสุขผมคือแบบมาหาประสบการณ์เนี่ยผมคิดอย่างนี้อะไรก็ตามที่ผมทำอ่ะต้องได้อย่างใดอย่างหนึ่งคือหนึ่งได้เงินคือทำซ้ำคือเคยทำแล้วแล้วทำซ้ำอีกได้เงินโอเคได้เงินโอเคหรือสองคือเงินเราไม่ได้หวังอันนั้นแต่เราได้ประสบการณ์อันนี้คือผมหวังว่าโอเคผมจะได้อยู่ในแพลตฟอร์มแพลตฟอร์มหนังที่ผมแบบชอบดูอะไรเงี้ยอยากเท่ๆเป็นพอร์ตในชีวิตผมเองไม่ได้อะไรหรอกครับ
ครับ
เอฟ ซี โอเคเดี๋ยวรออาหารมาครับ ตกใจอ่ะ
ครับ
เมนูเขาด่าผมนะ
ด่าว่าอะไรพี่
เราก็มาตามคิวเนี่ยด่ากูแซงคิวแซงคิว
ครับ นี่
อ๋อครับ อันนี้ปลาปากจูพี่ปลาดุก จ้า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 ดูนะครับโอ้โห
ครับ ตัวใหญ่มากพี่
ตัวใหญ่มาก ลองชิมไหม โอเคนะ แต่ไม่ใช่จาระเม็ดขาวอ่ะปลาดุกย่างไม่รู้ย่างกี่ก้าว ไม่ค่อยหานะน้ำจิ้มซีซีวัดอะไรวะเนี่ย
ซีฟู้ดซีฟู้ด
อ๋อซีฟู้ด ปลาดุกสู้ได้ อืม ปลาดุกหกสิบบาทแต่สู้ได้นี่สามร้อยห้าสิบ โอเคครับวันนี้ก็บอกแค่นี้เดี๋ยวเรียกผมนวดมานวดที่ห้อง จ้า นัดน้องมานวดน้องเขาอยู่แถวเขื่อนปกติหนูงานเยอะไหมจ๊ะ
ก็พอมีพอได้วันเสาร์อาทิตย์
<laughs> วันหนึ่งมีแขกกี่คนจ๊ะ
<laughs> บางวันก็ได้สองคนสามคนอะไรอย่างเงี้ย
วันนี้ได้พี่ดีใจไหมจ๊ะ
ก็ดีใจค่ะ
ได้โอเคดูก่อนนะครับ สวัสดีครับวันนี้วันที่สามนะครับถ้ารวมวันแรกที่มานอนถูกป่ะเมื่อวานวันที่สองวันนี้วันที่สามนะครับเวลาประมาณตอนนี้ก็สิบโมงยี่สิบเก้านาทีนะครับตอนแรกของทีมงานเขานัดสิบโมงเช้าแต่งหน้าแต่เราถือว่าเราบ้านใกล้นะครับเราแค่ห้านาทีเราก็ถึง location นะครับก็กำลังออกไว้ตอนนี้ผมแบบแสบปากแบบแสบใต้โคนลิ้นเนี่ยเป็นอะไรไม่รู้อะ ใต้โคนลิ้นเนี่ยแสบแบบทรมานมากเลย แสบแบบหืม ทรมานจริงๆอ่ะเหมือนแบบมันพองอ่ะโอเคเดี๋ยววันนี้เจอนุ่นนะครับนุ่นก็เป็นแขกของซุปตาพาตะลุยนะครับกองซุปตาเขาก็น่ารักมากเขากลัวเราเหนื่อยนะครับเขาก็ยกกองมาทั้งกองนะครับมาถ่ายที่นครนายกนะครับโอเคเดี๋ยววันนี้ไปดูกันนะครับว่าทำอะไรมั่งอีกหนึ่งวันนะครับ
Say hi
Say hi สวัสดีค่ะ
พี่พี่เขาพี่เขาชื่ออะไรนะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ถ่ายมาถ่ายหน้ามาเถอะ
วันนี้ วันนี้วันนี้เราทำทำเวลาดีมากเลยใช่ไหมครับ
ถ่ายตัวเอง ชื่อไมเคิลครับ ไม่เวลาดีเลยครับ ตอนเนี้ยพี่นิกกี้ดึงเวลาอยู่เพราะว่าน่าจะเหงา
เมื่อกี้ตอนพี่หม่ำอยู่มึงก็ไม่ถ่าย
ผมไม่กล้าไม่กล้าควักขึ้นมาดิไม่กล้าหยิบขึ้นมาใช่
เหรอ น่ารักพี่หม่ำอ่ะแม่นุ่น
เหรอ
อืม
แล้วหนูต้องการอะไรไหมจ้าวันนี้
โอ้ยเนี่ยมึงเอาอีกแล้ว
นี่มึงเอาอีกแล้วมึงเอาอีกแล้วมีกล้องมึงเอาอีกแล้ว
มึงเอาอีกแล้วพอเจอกล้องเนี่ยมึงจะอย่างนี้กูอีกแล้ว
เอาป่ะนุ่นกินไหมไอติมไอติมมาคุณตั้มไอติมคอนเฟกต์โคตรอร่อย
เดี๋ยวขับ ขับคนละคัน
อุ้ย
อร่อยมากคอนเฟกต์
น่ากินจัง
เอ้าน่ากินจังเลยอยู่ดีมาบอกกูน่ากินจังเลยบ้าปะเนี่ย
ไม่ใช่ไอติม
อ๋อโอเค
บ้าแล้วพี่
เมื่อก่อนบ้านกูมีรถ เอ ที วี แล้วก็เป็นสมบัติที่กูเคยขายแม่ขายแดกแดกแดกด้วยนะ
ทำไมต้องขายนะพี่
ตังค์ไม่มี
ครับ
นิกกี้แล้วมันจะ เอามีกางเกงขายาวด้วยปะ
ขายไปละประทังชีวิตอ๋อมีไปวัดด้วยเหรอ
มี
ไปวัดด้วยเหรอ
ใช่
แต่ว่ากับนุ่น
ไม่ร้อน
นุ่นเขาจะพาไปวัด
ไอ้นุ่นมึงไม่ร้อนเหรอ
ไม่เคยไปวัดกันอ่ะ
ไม่ร้อนหรอก
เขาบอกเขาเข้าวัดบ่อย
แต่ถ้าไปกับมันก็อาจจะร้อนไหนบอกจะขึ้นรายการ
ได้เดี๋ยวขึ้นให้
ขึ้นให้เมื่อไหร่
วันนี้ก็ได้
วันนี้ก็ได้อะ
มันขึ้นในกูก็ได้กูขึ้นในมึงก็ได้รายการอะ
ๆ <laughs> โอเค
ปวดหัว
เฮ้ยเฮ้ยมีคนใส่เสื้อเดฟอนบันเมสพี่
เอ้ยใช่
พี่พี่พี่แป๊บนึงเลือกมึงเอาเลือกเลือกมา
ๆให้ให้เอาโทรศัพท์ให้นุ่น
ก้อยก่อนเลยอ่ะมึงคุยกับเบิ้ลเลย
อ่ะ
พี่พี่พี่เอาเอาเอาพักเลือกเบิ้ลไปก่อนเฮียทีมเขา เอฟ ซี เขาใส่เสื้อกูอะกูขายอะพี่ดีครับพี่ พี่ดีครับเสื้อสวยพี่เสื้อสวยจ้าพี่จ๋า
พี่นิกกี้ไง
ใช่ผมทำเสื้อขายนะครับนี่ไลน์แอดนะครับขึ้นให้นะครับ
อ้าว
พี่พี่พี่สวัสดีจ้าพี่
พี่มานี่เลยพี่พี่
โอ้โหพี่เพิ่งเคยเห็นเลย
ดีใจเหมือนกันเป็น เอฟ ซี พี่นิกกี้
ครับ
ไปพี่ตั้มครับ
ขอถ่ายรูปได้ไหมคะ
ได้พี่มานี่จะเป็นพี่ชื่ออะไรชื่ออะไรมาพี่มามามา
<laughs> จะร้องไห้อะดีใจมากเลยอะ
ออกกล้องพี่
ไม่เอา
ออก ออกกล้อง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 หน่อยพี่มาออกกล้องหน่อยไม่ไม่
พี่ต้องถ่ายวิดีโอไหม
กูเหยียบเท้าพี่เขา
พี่ผม
ตามมาสองวันแล้ว
โอ้ตามผมมาสองวันแล้วเหรอแล้วพี่มามาจากไหน
ใช่ ก็ดูใน TikTok ไงไปถ่ายแถวไหนไง
อ๋อตามไป TikTok มาสองวันแล้วใช่ไหม
ก็เป็น เอฟ ซี มาห้าปีแล้ว
โอ้ขอบคุณมากพี่เป็นไงนุ่นกูเป็นไงล่ะ
นะครับกล้องนี้นะครับ
เป็นไงกูประมาณนึงอะ เอฟ ซี ตามอะแล้วกูอยู่ได้เพราะกูหลอกขายเสื้อ เอฟ ซี อะ
รักมากกว่าผัวตัวเองอีกอะ
โอ้โหแล้วแม่ผัวอีกสวัสดีนะพี่นะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วผัวมาไหมพี่วันนี้
ไม่มา
พี่เดี๋ยวเสื้อคอใหม่ออกฝากซื้อนะ
ซื้อตลอดจะซื้อแก้วด้วย
เออ โอ้โห ชื่อพี่พี่อะไรพี่คุยกัน
อยู่ใน TikTok ชื่อกาก้า แต่ ไอ จี ก็ตามตามทุกอย่างที่เป็นนิกกี้
โอ้ขอบคุณครับพี่กาก้าเจอกันนะพี่นะ
แล้วขอถ่ายรูปหนึ่งได้ไหม
ตามเพราะอะไรครับพี่พี่ตามพี่นิกกี้เพราะอะไรอ่ะ
นุ่นเป็นไงเป็นไงกูเป็นไงอะ
ไม่รู้อ่ะชอบอ่ะ
พี่กาก้า
ไม่
เอาพี่กาก้าก่อนเพราะอุดหนุนกูหกร้อยเก้าสิบบาท ครับนี่ด้วย บี เอ็ม Vintage เนี่ยมึงไม่ให้โอกาสเขาหน่อยวะ
มึงแต่เบิ้ลเขาคุยเขาคุยเรียกแทนตัวเองว่าผมอย่างเดียวเลยอะ
เอาก็ต้องก็ก็ผมนี่จะให้เขาแทนว่าไอ้หนูอ่ะ
เรียกเขาอะไรอย่างเงี้ย
ก็ต้องผม
อ๋ออยาก อยากอัปเดต
โอ้ย
โอ้ย
นายนุ่นนะบ้าผู้ชายนะเห็นไหมแล้วคนนั้นชอบมาบอกว่าบันกิ๊กผมกิ๊กผมดูสิกิ๊กผมอะไรแหละอีนี่
กำลังถ่ายซุปตาครับ
ถ่ายรายการซุปตาพาตะลุยเสร็จแล้วนะครับแวะมาร้านกาแฟพี่หน่งนะครับไม่รู้ว่าพี่หน่งอยู่ไหมได้มาเที่ยวเลยไม่เหมือนมาทำงานเลย
ครับ
นะ
ใช่
แล้วก็เดี๋ยวอยู่ต่ออีกสองวันเสาร์อาทิตย์
ครับแป๊บเดียว
วันจันทร์ก็หกฉากอีกดูกูยาวเลยมึงไอ้เคิลไม่ต้องคิดจะพักเลยละมึงอะ
สบายพี่ สามวันแป๊บเดียวเองพี่
แป๊บเดียวนะ
ใช่ที่วันที่สามแล้ว
สามวันนั้นวันที่สามนะเวลาทำงานเวลาจะผ่านไปไวนะครับ
ใช่ ครับ
เห็นแล้วโอ้ร้านสวยนะ
ใช่พี่สวย
เนอะ
ใช่
ร้านสวยเลยอะ ไปงั้นเรากลับโรงแรมไปวิ่งดีกว่ากาแฟสักแก้วล้างหน้าล้างตาออกกำลังกายไปวิ่งที่เขื่อนขุนด่านชัยปราการนะครับ
ครับ ขุนด่าน ใช่พี่
สวัสดีครับ วันที่สามนะครับวันนี้ก็จะมาวิ่ง พรุ่งนี้ตื่นเช้านัดเอ่อตีห้าครึ่ง
ครับ
วันนี้ก็จะมาวิ่งนะครับที่ เขื่อนขุนด่านศรีปราการนะครับโอ้โหสวยมากนี่เป็นครั้งแรกนะครับมาวิ่งที่เขื่อน
วิ่งอุ๊ย
ฮะ
ผมไม่
อุ้ยเหี้ยอะไร
ผมได้ยินเสียงนกอ๋อนกนกเขานกเขานกเขา
เหี้ยอะไร mission เรานะครับวิ่งจากนี่ไปสุดเขื่อนแล้วกลับนะครับลองดูวิว ขุนด่าน ปราการชนเอ้าแล้วพูดขุนด่านชัยปราการแล้วพูดผิดตัว
เราน่าจะพูดผิด
เราน่าจะพูดผิดขอโทษนะครับ ทำไมกูดูในทีวีเวลาในป่ามันแบบฮัลโหลโลโล
เราต้องทำเสียงดังเพิ่มอีกนิดนึง
ไมเคิลเคิล
เฮ้ยเฮ้ยมามาสะท้อน
ไม่มาได้ไงกูกูทำงี้ไมเคิลเคิล
ไม่ไม่พี่ไม่ได้ทำเมื่อกี้
เหรอสวัสดีจ้า โอ้ภายในห้านาทีเราวิ่งถึงรถป่ะ จับเวลา
ได้พี่ถือกล้องไปเลย
มึงด้วยสิมึงวิ่งกับกูด้วยสิ
<laughs> โอเค
ห้านาทีนะ
ได้
ต้องถึง ตอนนี้สิบหกนาที
ถ้า
ต้องนาทียี่สิบสองต้องถึงรถนะ
ได้พี่
ไกลอยู่นะครับไปค่อยๆไป ค่อยๆไปนะครับ ไป ลงดูข้างล่างครับหมดแรงไรขึ้นมึงเหนื่อยนะ
หมดแรงหมดแรง
มาทำงานครับพี่แต่ว่า มาเดินเล่นครับ อีกไม้นึงให้เขาอีกไม้เลย แบ่งเลยขึ้น
แต่น้องกินไม่ดีนะพี่
ฮะ
น้องกินไม่ดีนะ
ห่วงเนื้อกับหมานะเนี่ยห่วงเนื้อกับหมานะไอ้ขึ้น
<laughs>
mission ตอนนี้นะครับดู ขึ้นซื้อไก่ย่างเลี้ยงน้องหน่อยตัวหนึ่ง ตัวอะไรไม่รู้
ได้
ไปซื้อไก่ย่างเลี้ยงน้องหน่อย
ไป
ไปเดี๋ยวมาแป๊บนึง
โอ้ ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะครับ
ครับ นี่เขาย่างแบบน่ากินมาก
เหรอ
เขาบอกว่าหนังหนังกรอบ
ตัวเท่าไหร่วะ
ร้อยเจ็ดเก้าตัวสุดท้ายด้วยพี่
ตัวสุดท้ายแล้วอ้าว ลมเย็นมากนะครับสบายนะครับ มาต่างจังหวัดที่ปกติไม่ค่อยได้มานี่พอมาก็ชอบเนี่ยเดี๋ยววันหลังต้องมาทีมงานมามั่งละ
ครับ
เอากินอะไรดีเพื่อน สี่ของการเดินทาง
วันที่เท่าไหร่นะพี่
สี่ละไวแล้วพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งบ๊ายบายตัวเล็กไปทำงานก่อนนะครับผมถ่ายหนังนะครับ
มาแล้วครับ ตอนเย็นแล้ววันนี้กำลังจะไปซื้อข้าวให้พี่นิกกี้ครับ แล้วก็วันนี้มีบอลด้วยก็เลยซื้อกับข้าวแล้วก็มานั่งกิน แล้วก็ดูบอลไปด้วย ไปครับ ร้านอาหารกัน go ที่มาร้านนี้เพราะว่าเห็นได้คะแนนดีมากเลยครับ แล้วก็คนมารีวิวประมาณเจ็ดร้อยกว่าคนก็เลยมากัน นี่ เยอะเหมือนกันนะเนี่ย สั่งเพราะความหิว ไปเจอกันที่พักเลยครับ เอ้ยลืมเลยต้องซื้อน้ำด้วย หรือไม่ต้องว่าไงดีทุกคน ทุกคนใครอะไม่มีทุกคนเลยเดี๋ยวไปถามหมาก็ได้ ถ้าหมากลัว ไม่ซื้อ ถ้าหมาไม่กลัวซื้อ ซื้อน้ำไหม น้องกลัว อะไรนะ เมื่อกี้บอกว่าถ้ากลัวซื้อหรือไม่กลัวไม่ซื้อนะ ไม่เป็นไร ช่างมัน ไม่ซื้อเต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 อ มาพี่อุ้ย
นั่งดูบอลครับ สรุปต้องอยู่เพิ่มอีกวันนะครับดูคิวผิดครับตอนแรกคิดว่าอยู่ห้าวันสรุปหกวันออกวันจันทร์ตอนแรกคิดว่าออกวันอาทิตย์ยาวๆไป
อีกวันหนึ่ง
คืนนี้และคืนพรุ่งนี้อีกคืนนึงและอีกวันค่อยกลับโอ้ยยาวๆไปนั่งดูบอลครับ ลองไปซื้อร้านอะไรมา
ร้าน
ระฆังเหรอ
ใช่พี่เขาบอกว่าไม่แน่จริง ไม่แน่จริงไม่อยู่ในซอยนะร้านเนี้ย
จริงปะเนี่ย
จริงสโลแกนร้าน
ไม่แน่จริงไม่อยู่ในซอยเหรอ
ใช่ครับ
ลองสิลองสิ อืม
อร่อยอร่อยพี่
น้ำจิ้มแซ่บมาก
ใช่ไหม
อืม อร่อย อยากให้ไปซื้อปลาคังเพิ่มเลย
รอ
อร่อยเลยลองกินนะกินไปดูบอลไปนะครับโอ้เผ็ดแสบแสบใต้ลิ้นเทียบเป็นร้อนในใต้ลิ้น โอเคโอเคครับผม
เป็นไรพี่
หมดแรงกันไปเฮีย แพ้สองหนึ่งเฮีย ไม่เล่นแม่งแล้วโซเชียล นอนหมดแรงกระจอกใช่ไหม
เหมือนตอนแรกจะนำนะ
มึงเห็น จะนำแล้วล้ำหน้าเสือกเตะลงพวกเดียวกันเองอีกแต่มันก็โทษไม่ได้มันเบรกไม่อยู่มึงเห็นตอนกูเลิกงานกับตอนนี้มันคนละ feel เลยปะ
คนละ feel เลย
ตอนเลิกงานวิ่งดีใจแบบเตรียมตัวมาดูแมนยูไม่ออกไม่ออกกินข้าวข้างนอกรอดู
ใช่
สองหนึ่ง เบื่อ
ครับ
แล้วนัดหน้าจะลิเวอร์พูลอีกแม่งเฮีย บอกว่าไม่อยากเชียร์มันเนี่ยเดี๋ยวเดือนหน้าก็ไปอังกฤษอีกแล้วมกราก็ไปอังกฤษอีกแล้วถ้ามันเป็นแฟนกูมันก็คงแบบทำให้กูเสียใจหลายครั้งนะแต่ก็รักมันเลยนะ
แต่ แต่เราก็ยังรักใช่
เบื่อใช่ไหม เบื่อมากไอ้เหี้ยมึงจะพูดคำไหนล่ะ
นอน
นอนไอ้เหี้ย <laughs> ขอโทษนะครับ feel บอลแพ้เป็นไงครับโอเค cut เจอกันพรุ่งนี้
สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันที่ห้าแล้วครับที่เราต้องอยู่นครนายก แต่มีข่าวดีก็คือเราได้อยู่ต่ออีกวันหนึ่งก็คือ จากที่เราต้องกลับวันนี้วันนี้วันอาทิตย์ใช่ไหมวันอาทิตย์กลับตอนเย็นเนี่ยกลายเป็นเรากลับพรุ่งนี้แทนตอนเย็นพรุ่งนี้วันจันทร์ ตอนนี้กำลังไปที่ กอง ถ่ายหนังนะฮะ
วันเวลาผ่านไปไวมากนะครับแป๊บเดียวนะครับวันนี้วันอาทิตย์แล้วนะครับวันที่ยี่สิบห้าแล้วเรามาในยี่สิบเอ็ด ห้าวันละพรุ่งนี้วันที่หกนะครับวันสุดท้ายนะครับก็ทำให้เราสรุปได้ว่าตอนแรกในเวลามาต่างจังหวัดหลายวันเนี่ยผมจะคิดว่าแบบว่า
ครับ
เฮ้ย แม่งเอ้ย ไม่อยากไปเลย โอ้ ปกติ กูไปฮ่องกงกูไปสองวันกูไปญี่ปุ่นกูไปสามวันเนี่ยกูไปอังกฤษสามวันกูยังเคยไปเลย นี่กูมานครนายกกูมาหกวันเลยเหรอแล้วกูจะทำอะไรวะเนี่ยสุดท้ายแล้วความคิดเราเปลี่ยนมาเลยนะครับพอมาเรารู้สึกว่าไม่ต้องคิดอะไรเลยมีความสุขมากไปทำงานก็มีความสุข
ครับ
ก่อนหน้านี้เวลาผมจะรับเล่นอะไรผมจะไม่ค่อยรับผมผมไม่คิดว่าเฮ้ย ไปกองหนัง กูต้องไปเจอใครวะเนี่ยกูจะคุยกับใครวะอะไรเงี้ย
ครับ
ทุกอย่างเป็นความคิดผมเลยนะครับทริปนี้ที่ผมมาแบบมีแรงตื่นเช้าทุกวันเลยตื่นตีห้า สิบห้าตีห้ายี่สิบทุกวันนะครับไปกองหนังเพราะว่าทุกคนในกองนี่คือน่ารักมากนะครับแล้วก็ทำงานพอแบบพักกับเบื่อด้วยพักกับแบบอยากเล่นมากกว่าอยากถ่ายมากกว่าเพราะตอนถ่ายมันสนุกอะไรเงี้ยแล้วก็พอตอนเลิกงานก็ไปกับไอ้เคิลก็มีความสุขนะครับไปกินข้าวไปนู่นไปวิ่งที่เขื่อนไปเจอแบบพี่ๆที่นครนายกเจอตลาดได้ไปเล่นกับหมาจรจัดเล็กๆน้อยๆดูวิวสูดอากาศเจอน้องคนนี้สามวันนั้นเนี่ย
อืม ครับ ครับ ตลาด ครับ ครับ
สามวันละหกชั่วโมงแล้วนะครับก็แบบเฮ้ยสนุกนะเนี่ย
ครับ
แล้วแบบคิดว่าเอ้ยถ้าเกิดเรามีโอกาสเราอยากไปเที่ยวอีกเนาะ
ใช่
ต่างจังหวัดแล้วก็
จังหวัดอื่นเนาะ
ไอ้เหี้ยกูยังเที่ยวไทยไม่ครบเลยนี่หว่าผมมาเที่ยวไทยแบบน้อยมากอะผมเปลี่ยนความคิดใหม่แล้วงั้นผมบอกไอ้เคิลแล้วว่าแบบไอ้เหี้ยมาต่างจังหวัดมาสนุกขนาดนี้เดี๋ยวต่อไปเราต้องแบบหาทริปไปเที่ยวต่างจังหวัดกันบ้างดีกว่าโอเคเดี๋ยววันนี้นะครับนวดกับน้องเขาก่อนอีกวันหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้
ใช่
ถ่ายหนังวันสุดท้ายแล้วก็กลับบ้านไปนะครับเดี๋ยวไปปิดคลิปที่บ้านนะจ๊ะ
ได้
good night ครับวันที่ห้า
ขนของกลับ กรุงเทพกันครับไม่มีกระเป๋า
กลับไปถึงบ้านแล้วนะครับเวลาผ่านไปไวมากนะครับถ้าเกิดวันแรกก็วันที่ยี่สิบเอ็ดใช่ป่ะยี่สิบเอ็ดวันนี้วันที่ยี่สิบหกแล้วนะครับหกวันนะครับก็โอ้โหไวมากนะครับเดี๋ยวก็ยังไม่ได้พักนะครับเดี๋ยวกลับมาถึงบ้านเดี๋ยวอาบน้ำแล้วก็เดี๋ยวไอซ์จะเอาเสื้อคอใหม่นะครับมาให้ดูนะครับมาประชุมเรื่องเสื้อแล้วก็ประชุมเรื่อง
ครับ ครับ
เอ็ม วี จำนวนต่อนะครับเดี๋ยวจะถ่ายต้นเดือนหน้าแล้วยังไงล่ะใครอยากทำงานสุดๆก็จบประมาณนี้นะครับคลิปไปต่างจังหวัดหนึ่งอาทิตย์กับไมเคิล
ครับ ครับพี่
อยู่ด้วยกันทุกวันวันหลังเนี่ยไปกับกูอีกไหมไมเคิล
ได้
แต่นอนคนละห้องกับกูนะ
ได้
มึงเป็นคนตื่นยากมากนะเวลาแม่งหลับอะถ้ามึงโกนนะกูพยายามทำเสียงกึกกักกึกกักมึงไม่ตื่นนะมึงเก่งนะมีอยู่ช็อตนึงกูรู้ว่ามึงตายด้วยนะ
เหรอ เหรอ
กูว่าไอ้เคิลตายไม่ได้ไอ้เหี้ย
โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอพี่
ไม่เป็นไรเป็นเป็นกันทุกๆคนเหนื่อยๆเป็นกันทุกคนครับเรื่องธรรมชาติอ่ะโอเคนะครับพรุ่งนี้เหมือนเดิมนะมารับแปดโมงครึ่งแปดโมงสี่ห้าหกฉากโอเคครับ
ใช่ใช่ ได้พี่ ได้ครับ
เอฟ ซี คลิปก็ประมาณนี้นะครับอยากให้ไปต่างจังหวัดอีกก็บอกนะครับเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับฝากกด subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบายอุ้ยน้ำลายไหลฝากกด subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ